เราต้องการคนใน องค์การค้าหรือคนนอกองค์การค้า นะครับขอให้แสดงความคิดเห็นสักสองสามท่านนะครับ ใครแสดงความคิดเห็นว่าต้องการคนในองค์การค้ายกมือครับและมีเหตุผลอย่างไรขอคนหนึ่งครับ มีไหมครับ งั้นถ้าไม่ได้คนใน คนนอก ต้องการคนนอก นะครับ มีใครแสดงความคิดเห็นเชิญครับ
อันนี้คุณน้อยนะฮะเก็บทุกรูปเหมือนกันนะครับผมวันนี้
ครับแล้วมีมีมีเหตุผลไหมครับ
อันนี้คุณแก้ว
ขอขอฟังเหตุผลน่าชื่นใจนิดนึง
นี่คุณสิริ อันนี้
ครับผม
คุณลอยอันนี้คุณอาลี
นะฮะ คืออย่างนี้ที่เราต้องตีกรอบอย่างนี้ก็คือให้มันชัดเจนว่าในหรือนอกณวันนี้เนี่ย เราต้องตัดสินใจผมถึงได้บอกว่าถ้าคนใน ได้แล้วเป็นยังไง
อันนี้เป็นการประชุมวิสามัญนะฮะ
คนนอก ได้แล้วเป็นยังไง นะครับ มันมีมันก็ต้องทำสวอปไปแหละแต่ตอนนี้การตั้งจุดอ่อนจุดแข็งของคนใน
อันนี้คุณสมพงษ์นะครับผม
การตั้งจุดอ่อนจุดแข็งของคนนอกณวันนี้ ถ้าได้คนนอกต้องได้คนที่มีความรู้ความสามารถ ในด้านธุรกิจแล้วสามารถที่จะดำเนินการทางด้านธุรกิจแล้วต้อง ให้เป็นไปตามที่ท่านรักษาการผู้อำนวยการท่านนี้ ได้ รับความอนุเคราะห์จากท่านรัฐมนตรีและท่านการ ดำเนินการอยู่ให้ไปจนถึงฝั่งได้
เก็บรายละเอียดดูนะครับผม
ต้องสอดคล้องกันนะไม่ใช่ว่าเข้ามา